นี้เราจะมาลองจอ Android นะครับ จะเป็น Adison Kevlar M-Max ใช้งานแบบเดียวกัน ปัดหน้าจอลงมาเชื่อมต่อ Wi-Fi ใส่รหัส password เชื่อมแล้วก็ใช้งานได้เลยสำหรับคนที่ไม่มีแอป YouTube ให้โหลดนะครับ แต่เครื่องนี้มีแล้วก็ก็คือเข้าไปที่ YouTube ได้เลยนะฮะ เข้าไปเสร็จเราก็เล่นได้ปกติ ใช้งานได้เหมือนแท็บเล็ตตัวหนึ่ง
นามิเบีย
โอเค
ชิงเจ้อกล่าวว่าการใช้ชีวิตอยู่ในอีโทชานั้นก็
ทีนี้เรามาแบ่งหน้าจอให้กดตัวสี่เหลี่ยมตัวนี้ แล้วกดค้างที่แอป ที่เราเปิดทิ้งไว้ ลากไปจะซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ อีกหน้าหนึ่งเราก็เล่น Google ไปนะครับ จะ search หาอะไรก็เล่นได้เหมือนเราเล่นโทรศัพท์มือถือเลยนะครับ โอเคนะ ทีนี้หลังจากจบการใช้งานอินเทอร์เน็ต เรามาดูวิธีการเชื่อมต่อบลูทูธอันดับแรกเลย ต้องดูว่าสายเนี่ยเราเสียบไว้อยู่ไหมฮะ ถ้าของรุ่น Adison เนี่ย เสาเนี่ยมันจะเป็นเสา Wi-Fi อยู่ในสายเนี่ยครับ สายสัญญาณภาพกล้องถอยเนี่ยฮะ แล้วก็นี่เสาบลูทูธอยู่นี่นะครับ นี่คือเสาของเขา ถ้าตัวนี้ไม่เสียบเนี่ย จะรับสัญญาณได้ไม่ดีนะครับ จากนั้นเราปัดหน้าจอลงมาอ่า เรามาเข้าที่หน้า home นะครับ หน้า home หน้า home นะฮะ ก็จะเจอแอปบลูทูธเข้าไปที่แอปพลิเคชันบลูทูธทีนี้เรามาจับคู่นะครับ วิธีการจับคู่ก็เข้าไปที่ตัวนี้รูปโทรศัพท์เนี่ยนะฮะ แล้วกด search หา แต่อุปกรณ์ตัวนี้ชื่ออะไรให้ไปดูที่รูปเฟือง คาคิดบีลิงรหัสศูนย์สี่ตัวของอุปกรณ์ตัวนี้ในการจับคู่บลูทูธเราก็เปิดบลูทูธที่โทรศัพท์มือถือเราเลยนะครับ อ่าแล้วเข้าไปที่มือถือกดค้นหาตัวนี้นะฮะ ถ้าเราเชื่อมแล้ว มันจะขึ้นสัญลักษณ์สีฟ้าตัว B นะครับ ที่ตรงชื่อบลูทูธนะครับ อ่า อันนี้ผมจับไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะขึ้น ทีนี้ถ้าเราเล่นเพลงจากมือถือเนี่ย ถ้าเราอยู่หน้ารูปโทรศัพท์ตัวนี้ เสียงมือถือเนี่ยจะไม่ดัง แนะนำว่าให้เข้าไปที่ตัวโน้ตนะฮะ
เอามันบ่ถึง
เข้าไปตัวโน้ตถึงจะเล่นได้
อาจทำ
ตัวนี้เปลี่ยนเพลง
I wish I knew.
นะครับ
I'm so
จะเปลี่ยนที่ตรงหน้าจอหรือเปลี่ยนที่ตรงโทรศัพท์ก็ได้นะครับ
could have been.
สั่งงานในตรงนี้ได้เลย โทรศัพท์ก็แค่เข้าไปที่แป้นพิมพ์แล้วกดหมายเลขกดโทรออก วางสายรับสายตรงนี้ได้เลย เราสามารถเลือกได้ว่าจะคุยลำโพงรถยนต์หรือจะคุยจากโทรศัพท์เราเองก็กดตรงนี้อีกทีหนึ่งในการเลือกการเชื่อมต่อนะฮะ อ่า เนี่ยเข้าตัวโน้ต นี่คือบลูทูธ